คุณผู้ชมครับช่วงนี้ที่มีข่าวคราวอะไรเกี่ยวกับสโมสร เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดนะครับผมพร้อมที่จะนำเสนอเรื่องราวเหล่านั้นให้สาวกกิเลนผยองของเราได้รับรู้เท่าๆกันนะครับเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาก่อนเกมการแข่งขันระหว่าง เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดกับทีมพัทยานั้นทางสโมสรของเราก็ได้มีการเซ็นสัญญานักเตะเยาวชนนะครับเยาวชนทีมชาติอายุ สิบสี่ ปี สาม คนด้วยกันก็คือน้องพงศธร น้องฟรองก์นะครับเด็กชายยานฤทธิ์นะฮะน้องน็อปครับเด็กชายยานสิทธิ์นะครับน้องน็อตนะครับทั้งสามคนเนี่ยคือเยาวชนทีมชาติไทย ยู สิบสี่ ปี ก็ทางสโมสรของเราก็เล็งเห็นแล้วก็ดูฟอร์มของน้องๆทั้งสามคนมาร่วมๆปีสองปีและสโมสรก็มองว่าทั้งสามคนมีเกณฑ์ที่จะพัฒนาขึ้นมาเป็นกำลังหลักของทีมชาติไทยในอนาคตก็เลยได้มีการคุยกับผู้ปกครองคุยกับผู้ที่ดูแลนะฮะโค้ชเหนียวนะครับ แล้วก็จับทั้งสามคนมาเซ็นสัญญาเข้าสโมสร เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดเพื่อเข้าสู่ Academy ของเมืองทองต่อไปเยาวชน Academy ของเมืองทองของเราตอนนี้นะครับมีอยู่หลายต่อหลายรุ่นด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นเยาวชนอายุ สิบสี่ ปีอายุ สิบห้า ปี สิบหก ปี สิบเจ็ด ปีแล้วก็ชุดสำรองนะครับก็เรียกว่าตอนนี้นะฮะทางสโมสรก็ให้ความสำคัญในเรื่องของเยาวชนมากๆทั้งหมดนะครับจะมาเก็บตัวเข้าแคมป์อยู่ที่สโมสร เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดและฝึกซ้อมทุกๆวันนะครับหลังจากที่เลิกเรียนแล้วนะฮะเดี๋ยววันนี้มีบทสัมภาษณ์ของพี่การนะครับผู้จัดการทั่วไปและก็โค้ชเหนียวนะฮะมาฝากสาวกกิเลนผยองของเราครับเราอยู่กับพี่การนะครับผู้จัดการทั่วไปสโมสรเมืองทองของเราสามคนวันนี้ทำไมถึงตัดสินใจเลือกเซ็นสัญญาเขาครับพี่การ
สามคนนี้เราเราตามเข้ามาปีนึงแล้วถ้าใครจำได้ตั้งแต่ยามาฮ่า ยู สิบสาม นะฮะตั้งแต่ปีนั้นที่ทีมเชียงรายได้รองแชมป์นะครับ
อืม
น้องคนนี้เขาก็เป็นดาวซันโวและสามทีมเนี่ยมาจากทีมนั้นหมดเลย
อืม
ก็คือเป็นอ่าเป็นโกคนหนึ่งเป็นเซนเตอร์คนหนึ่งแล้วก็ศูนย์หน้าคนหนึ่งซึ่งอยู่ที่เราหมายตัวแล้วเราก็ตามมา
อืม
ปีนึงได้เต็มๆแล้วว่าว่าตอนนั้นก็คือเรายังไม่ได้ทำเต็มที่เกี่ยวกับ Academy ซึ่งตอนนี้เราคิดว่าเรามีความพร้อมแล้วน้องทั้งหมดเนี่ยเข้ามาเนี่ยได้รับความสะดวกสบายแล้วก็คิดว่าติดตามผลงานมาตลอดหนึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็ ผลงานยังเหมือนเดิมคงเส้นคงวาในแมวมองเราใน scouting ของทีมที่ไปส่งไปดูเนี่ยทุกคนก็ยังบอกว่าเขาดีเหมือนเดิมเพราะนั้นก็เลยคิดว่า น่าที่จะต้องรีบเซ็นไว้ก่อนแล้วก็ถือว่าเป็นอนาคตของทีมในในระดับศูนย์หน้าในระดับอายุ สิบสี่ ปีตรงนี้เรายังไม่เห็นมีใครโดดเด่นกว่าเขารวมถึงผู้รักษาประตูด้วยซึ่งค่อนข้างจะดีมากในส่วนตรงนี้ครับผม
ครับน้องๆทั้งหมดจะเข้าสู่ Academy รุ่นอายุ สิบสี่ ปีของเราใช่ไหม
ใช่ครับเขาอายุ สิบสี่ ปีก็โดยปกติเนี่ยก็เริ่มมาซ้อมแล้วนะเพียงแต่ว่ายังไม่ได้มาเซ็นสัญญาเป็นทางการเท่านั้นเองแต่นี่ก็คือว่ามาจับเซ็นสัญญาทางการเพื่อให้คุณพ่อคุณแม่สบายใจแล้วก็อยู่ในช่วงทดสอบด้วยว่าน้องเขาเนี่ย สามารถที่จะปรับตัวเข้ากับ Academy เราได้ไหมแล้วก็ฝีเท้าเป็นยังไงพอเรามาถึงเสร็จมารวมตัวได้เสร็จที่ผ่านมาได้รับความพึงพอใจจากโค้ชมากเราต้องรีบจับเซ็นสัญญาน้องเขาเลยครับ
อนาคตจะเป็นตัวหลักของทีมกิเลนผยองหรือทีมชาติไหมขึ้นอยู่กับตัวน้องเองนะฮะ
ใช่ครับก็ก็ก็หวังว่าว่าจะเป็นงั้นเพราะถือว่าเขาก้าวเข้ามาให้นี่เนี่ย คือก้าวแรกที่เขาจะเข้ามาเป็นนักฟุตบอลอาชีพแล้วครึ่งตัวเข้าไปแล้วเพราะนั้นหมายความว่าเขามีเวลาอีกสามปีที่จะฝึกบ่มที่นี่ที่นี่สิบเจ็ด สิบแปดเราก็ส่งส่งเริ่มเล่นได้แล้วครับเหมือนพวกวีรวุฒิกาเหยี่ยมเหมือนพวกโกโก้พวกอะไรเงี้ยทุกคนก็ก็เริ่มเล่นได้แล้วสิบเจ็ด สิบแปดเพราะนั้นเราหวังว่าในตรงเนี้ยเขามาก็สามารถที่จะก้าวติดขึ้นทีมชุดใหญ่ได้
ก็วันนี้มีการเซ็นสัญญาขึ้นเป็นน้องเยาวชนทั้งสามคนครับโค้ชเนียวน่าจะให้ข้อมูลได้มากที่สุดทั้งสามเป็นยังไงบ้างครับ
ครับผม เอ่อเมื่อปีที่แล้วนะครับคือไม่ใช่ฟุตบอลสยามยูยามาฮ่าไม่ใช่ปีนี้ปีที่ผ่านมานี้
ครับ
เราก็มีศูนย์หน้าหนึ่งคนนะครับแล้วก็เซนเตอร์แบ็กหนึ่งคน
อืม
แล้วก็ goalkeeper หนึ่งคน
อืม
นะครับซึ่งเราก็ได้ตกลงกับทางผู้ใหญ่ในเมืองทองเอาไว้ว่าเราขอบ่มไว้สักหนึ่งปีนะครับหนึ่งในเรื่องของความเป็นมืออาชีพในความมีมีวินัยในการเล่นฟุตบอลแล้ววันนี้ก็มาถึงแล้วครับ
ครับ
ซึ่งมาจาก โอ เอ แซด ฟุตบอลอะคาเดมี่ซึ่งผมดูแลอยู่
เออ อืม
นะครับซึ่ง ฝีเท้าของเขาเนี่ย พร้อมที่จะเป็นมืออาชีพได้แล้วครับผมก็ได้รับความกรุณาจาก
ครับผม
คุณเป้รณฤทธิ์กับคุณการ
เออ
นะครับก็ได้มองเห็นฝีเท้าเด็กคนนี้มาหนึ่งปีเต็มๆละก็มาถึงวันนี้อย่างที่เราเห็นครับ
ครับในฐานะที่เป็นหัวหน้าสถาบันทำไมถึงเลือกสโมสรเมืองทองครับจริงๆน่าจะมีหลายๆทีมแอบติดต่อเหมือนกัน
ครับก็มีนะฮะตอน จะพูดว่าเป็นสิบเลยก็ว่าได้ นะครับหนึ่ง เมืองทองเนี่ยเป็นการจัดการบริหารที่ดีนะครับเป็นการ organize ที่แบบสมบูรณ์แบบมืออาชีพจริงๆนะครับเราเขาไม่ได้ดูว่านี่เป็นเด็กใครอะไรของใครเขาเอาฝีมือแล้วก็ความเป็นมืออาชีพ เข้าไปแลกกับตัวนั้น คุณอยากเล่นดีอยากได้เงินเยอะคุณต้องทำเป็นมืออาชีพผมชอบตรงนี้
อืม ครับ
นะครับซึ่งซึ่งดูแล้วเนี่ย number one นะครับ number one ที่ที่เลือกครับ
ครับ สุดท้ายครับทั้งสามคนนี้มีสิทธิ์ที่จะขึ้นสู่ชุดใหญ่อย่างแน่นอนใช่ไหมฮะถ้ารักษาตัวเองดีๆ
ล้านเปอร์เซ็นต์ฮะถ้ารักษาตัวเองดีมีวินัยดีแล้วก็โค้ชเนี่ยใครเป็นโค้ชอะไรก็ช่าง ไม่มีโค้ชคนไหนที่ไม่ต้องการนักฟุตบอลที่ดี นะครับ มันอยู่ที่ตัวเขาความพยายามของเขาฟุตบอลนั้นมันเท่ากันหมดในเลเวลอายุเท่ากันมันเท่ากันหมดเพียงแต่ว่าวินัยในการเป็นมืออาชีพใครมากกว่ากัน ครับผม
ขอบคุณครับแน่นอนนะครับว่านี่คือแค่บันไดก้าวหนึ่งในการเชื่อมต่อให้น้องๆเขาก้าวเข้าสู่สโมสร เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดเขาจะมาเป็นผู้เล่นตัวจริงได้หรือไม่หรือจะเป็นกำลังหลักของทีมชาติในอนาคตได้หรือไม่นั้นต้องอยู่ที่ตัวน้องๆทั้งสามคนเองนะครับคุณผู้ชมครับยังมีน้องๆเยาวชนอีกหลายต่อหลายคนที่เก่งระดับทีมชาติที่อยู่ใน Academy ของเมืองทองของเราเอาไว้มีเวลาว่างๆนะฮะผมจะพยายามทำสกู๊ปนะครับช่วงนี้งานยุ่งเหลือเกินพยายามจะทยอยทยอยให้ทุกคนได้ทราบถึงข่าวคราวของเยาวชนของเราให้ครบ ทุกรุ่นและก็คนไหนน่าสนใจก็จะนำเสนอให้ทุกคนได้รับรู้เท่าๆกันครับ